สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการเขียนโปรแกรมที่ทำให้เจ้าตัว ESP8266 เนี่ยสามารถ Sleep และ Wake ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ในตัวระบบ IoT เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้ระบบของเราเนี่ยทำงานได้นานๆนะครับผมโดยที่ช่วงที่อุปกรณ์เนี่ยไม่ทำงานเนี่ยเราพยายามจะทำให้มันลดการใช้พลังงานลงเนี่ยเราก็จะใช้การเขียนของ Sleep กับ Wake เนี่ยให้มันคอยตื่นเฉพาะช่วงที่ต้องคอยส่งค่าเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลับในช่วงที่ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเป็นพิเศษ เพื่อลดการใช้งานแบตเตอรี่นะครับทำให้ตัวอุปกรณ์สามารถทำงานได้นานขึ้น โดยวิธีการเขียนนะครับ ในครั้งนี้ผมสาธิตโดยการใช้เจ้าตัว DHT นะครับผมมาส่งค่าให้ตัว ESP8266 นะครับ แล้วผมจะทำให้เจ้าตัว ESP8266 เนี่ยหลับทุกๆ 10 วินาทีนะครับ แล้วก็ตื่นมาเพื่อมาโชว์ค่าของ DHT 11 นะครับ โดยการเขียนก็ง่ายๆเลยครับ ก็ serial begin ไป แล้วก็เปิดมาก็จะเป็นเหมือนกับให้เราเขียนให้เรารู้นะครับ ว่าตอนนี้อุปกรณ์ยังทำงานอยู่ก็เป็น am awake นะครับ แล้วก็มาในส่วนของโค้ดที่เอาไว้ตรวจเช็คการทำงานของเจ้าตัว DHT 11 นะครับผมก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ หลังจากนั้นเมื่อเราเอาปริ้นค่าโชว์ค่าหมดแล้วเนี่ย เราก็จะให้มันหลับนะครับผมเป็นเวลา 10 วินาที โดยที่ถ้าเกิดเราต้องการให้หลับกี่วินาทีนะครับผม เราก็เติม e 6 เข้าไปนะครับผม เพราะว่า deep sleep เนี่ยจะนับเป็น microsecond นะครับผม การที่เป็น 10 e 6 เนี่ยก็คือเป็น 10 คูณด้วย 10 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นะครับผม ก็จะกลายเป็น 10 คูณ 10 กำลัง 6 microsecond เนี่ยมันก็จะกลายเป็นประมาณ 10 วิพอดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราต่อโค้ดเสร็จแล้วก็อัพโปรแกรมได้เลยครับ โดยเมื่อเราอัพโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราจะต่ออุปกรณ์อะไรเข้าไปก็ได้ครับ เราต้องอย่าลืมที่จะต่อเจ้าตัวขา reset นี้นะครับผม เข้ากับตัว D0 เด็ดขาด ไม่งั้นเขาตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะไม่ตื่นนะครับ เมื่อเราอัพโค้ดเสร็จแล้วเราก็มาลองดูผลลัพธ์กันนะครับ ผมจะกด reset หนึ่งทีนะครับผมนี่ครับก็จะเป็น I'm awake บอกอุณหภูมินะครับผม แล้วก็จะหลับ 10 นาทีนะครับผม เราก็ลองรอดูประมาณ 10 วินาทีนะครับ นี่ครับ 10 วินาทีต่อมา มันก็จะ awake นะครับผม แล้วก็บอกอุณหภูมิ แล้วก็กลับไปหลับใหม่ อันนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการส่งค่าเป็นทีละ 10 นาที หรือเป็นทีละชั่วโมงเนี่ย ในช่วงเวลาที่อุปกรณ์ไม่จำเป็นต้องส่งค่าเลยก็จะทำให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยประหยัดพลังงานลงไปได้เยอะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ